ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เอารถมารีวิวนะครับ คันนี้เป็น Toyota revo 2.4 ปี 2016 นะครับ รถน็อตเดิมทั้งคันนะครับ คันนี้นะครับเพิ่งจะใส่ชุดบรรทุกเสร็จเลยนะครับ สังเกตนะครับว่ารอใส่รั้วอยู่นะฮะ คันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินเดิมจากโรงงานนะครับ แม็กหน้าเป็น RE 30ขอบ 18 นะครับ กว้าง 9 นิ้วครึ่งนะครับ ผมว่าลายเนี้ยสวยอยู่นะ ซึ่งเดิมเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่ T37 ซะเยอะเลยนะฮะ ก็จัดทรงนะครับ ข้างหน้าเนี่ยนะครับประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ข้างหลังประมาณ 1 นิ้วนะครับ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าตูดจะเชิดๆนิดนึงนะฮะ แต่ว่าพอใส่รั้วเข้าไปเนี่ย มันก็จะดู balance นะครับ ดูตรงสวยนะครับ กระทะหลังนะครับ ของคันนี้นะครับ เป็นของล้อช่างกลนะครับ เพลาเอลแท้นะครับ เฟืองเอลแท้นะครับ ล้อกระทะขอบ 15 นะฮะ พร้อมบรรทุกเลยนะครับ ชุดช่วงล่างแน่นอนครับ แหนบนะครับ ชุดล่าง 20 แผ่นนะฮะ โช้คไขว้ 4 ต้นครบหมดนะฮะ สีนี้พอใส่รั้วจะสวยมากเลยนะครับ คันนี้เป็น 2.4J นะ ปี 2016 นะครับ คันนี้เพิ่งจะใส่เพลามาเสร็จหมาดๆเลยนะครับ เลยเอามาถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆชมก่อนนะฮะ RE นี่มันสวยจริงๆนะครับ เม็ดอาร์คลอนกระบะเดิมหมดนะครับ แล้วก็เชสซีเดิมๆนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ภายในนะครับ ตัวนี้แน่นอนถ้าเป็น 2.4J ก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ แต่รายละเอียดตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ วิทยุ CD MP3 Bluetooth นะครับ แล้วก็ Airbag 3 ใบนะครับ 1 2 แล้วก็ 3 ตัวนี้ครับที่หัวเข่านะครับ เบาะหนังเดิมตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ เบาะหนังดำเดิมครับ ชุดแม่แรงมีให้นะครับ เครื่องมือมีให้ครบหมดนะครับ ดูฝั่งซ้ายกัน ตอนนี้ฝนก็ค่อนข้างจะตกด้วยนะครับ แน่นอนการันตีตัวถังเหมือนเดิมครับน็อตรถเดิมทั้งคันนะครับ ภายใน เต็ม10ให้9นะครับ สวยมาก สวยเดิมทุกจุดนะฮะ น็อตเดิมหมดทุกจุดนะครับแก้มประตูนะครับตะเข็บเดิมหมด ภายในสภาพเดิมๆตั้งแต่ป้ายแดงครับ เชสซีเดิมๆนะครับ ภาษี66มีนาปีหน้านะครับ ห้องเครื่องนะครับแน่นอนว่าถ้าเราจะเห็นสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับ ให้สังเกตไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับว่าหม้อน้ำแท้นะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ R L นะครับอยู่ครบหมดนะครับ ก็จะมีแค่สิ่งคราบสกปรกบ้างเล็กน้อยนะครับแต่เดิมๆหมดนะครับเม็ดอาร์ค นะครับเพจเดิม ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ น็อตเดิมนะครับไม่เคยไขนะครับน็อตรถเดิมทั้งคัน LR อยู่ครบหมด ป้ายมก.นะครับ วันนี้จะเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่า เดี๋ยวฝนตกนะฮะ รถสวยครับหม้อลงหม้อน้ำนะครับหม้อพักน้ำน้ำยังสีชมพูแดงอยู่เลยนะฮะ รถน็อตเดิมนะครับ LR อยู่ครบหมด ซูมให้ชม ฝากระโปรง Toyota แท้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับสภาพรถสวยมากนะฮะเบรก ABS คันนี้มีท่อนะครับ มีท่อเลสนะครับคันนี้ นะครับ เสียงก็จะเร้าใจนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟัง นะครับ โอเคสติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะฮะ มา เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คันนี้นะครับไมล์อยู่ที่ 102,936 กิโลครับ โอ้โห เสียงท่อลั่นๆแบบนี้ ท่อเลสทั้งเส้นนะครับอันนี้เดินเลสทั้งเส้น เครื่องเงียบมากๆนะครับสไตล์โตโยต้าครับ เดินเรียบเงียบนะครับ รถไม่มีไอนะครับเดิมๆ เครื่องดีมากครับ รถสวยมากนะครับคันนี้มีกุญแจรีโมทนะครับ ติดเพิ่มมานะครับ ใครสนใจนะครับ Toyota revo 2.4 J ปี 2016 ชุดเพลาลอยเอลแท้เฟืองเอลแท้นะครับ คันนี้รอใส่รั้วนะ รอใส่รั้วอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรติดต่อเข้ามาที่ 0656974478 นะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 425,000 บาทนะครับ รวมชุดบรรทุกทั้งหมดนะครับ แจ้งจดลงเล่มให้ฟรีนะครับ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะครับ ฟรีประกันรถ 1 ปี ฟรีภาษีพรบครบหมดทุกอย่างนะครับผม แล้วพบกันกับคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ